นี่นะครับโมฮาวีตัวนี้ลายสวยมากอ่ะอยากให้ลูกค้าดู ลายสวยมากๆนะครับราคา ห้าพันห้าร้อย บาทตัวผู้นะตัวนี้ออกส้มมากเลยอยากให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอันนี้คือเข้าคาบเลยขนาดเข้าคาบนะตาขุ่นคักเลยนะแต่ดูลายดูสีเขาดิ เห็นไหม กิ๊บเลยสวยมากนะฮะ น่ารักไหมทุกคน อันนี้เข้าคาบนะตามก็เลยขุ่นนะครับอ่ะตัวนี้ ตัวนี้เหมือนตัวนี้เด็กกว่านะครับอ่ะตายังไม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับอ่าวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้ผมกลับมาคนเดียวนะเพราะว่าวันนี้พี่อาทิตย์ไม่ว่างนะครับโอเคแล้วก็วันนี้นะครับเรามีนะครับงูปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอันนี้เข้าเรื่องแบบเร็วๆเลยนะครับก็เปิดจองอยู่นะครับผมอ่ะตอนนี้เราให้ดูว่าเปิดจองไปเยอะขนาดไหนแล้วนี่คือด้านหลังผมนะครับป้ายสีแดงตรงนี้เนี่ยทั้งแถวเลยนะฮะอันนี้คือมีเจ้าของหมดแล้วนะจ๊ะนะครับฝั่งนี้มีเจ้าของแล้วนะครับที่เป็นป้ายสีแดงนะครับอ่าโอเคแต่ว่าวันนี้เรายังเหลืองูปี สองพันยี่สิบสอง อีกบางส่วนนะครับในชุดแรกนะครับที่มาให้เปิดจองนะครับรับรองว่าเป็นงูที่ เอ่อเรียกว่าอะไรเดียตลาดต้องการความนิยมสูงมากนะครับผมแล้วก็เป็น popular มากๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้มีตัวไหนให้เปิดจองบ้างนะครับอ่ะย้ำอีกนิดนึงนะครับกติกาการจองนะครับโอนมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคางูนะครับแล้วก็มีเวลาให้ลูกค้าหนึ่งเดือนนะครับซึ่งหนึ่งเดือนเนี้ยมันก็คือการที่ผมต้อง maintenance งู service ให้นั่นแหละกว่าจะกินครบอาหารอันนี้เราให้จนฝึกแช่แข็งได้เลยนะครับลูกค้าเอากลับไปก็เลี้ยงแช่แข็งสบายๆเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มีตัวไหนให้เปิดจองบ้างครับนี่นะครับตรงนี้คือมีเจ้าของแล้วเนาะโอเคเราจะไม่ยุ่งกับมันโอเคเราจะไม่ยุ่งกับมันนะฮะฝั่งนี้ป้ายแดงเราก็จะไม่ยุ่งกับมันนะครับโอเคเราจะนี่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 อันนี้คือปี สองพันยี่สิบสอง ที่ยังไม่ลอกคราบนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดจองเจ้างูชุดนี้กันนะครับผมอ่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปปี ยี่สิบสอง อัปเดตปี ยี่สิบเอ็ด ก่อนเลยกันเผื่อใครอยากได้ลูกงูที่สามารถหิ้วกลับบ้านได้วันนี้เลยนะครับก็คือสั่งปุ๊บลูกค้าหิ้วกลับบ้านไปได้เลยแบบสบายๆนะครับอ่ะเริ่มที่ตัวแรกนะครับเป็น popular เหมือนกันนะครับตัวนี้คือซูเปอร์โมฮาวีนะครับซูเปอร์โมฮาวีตัวเมียนะครับราคาเปิดอยู่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับผมอ่าเป็นงูขาวหัวเทานะครับงูขาวหัวเทานะครับตัวนี้ยอดนิยมสุดๆเอาไปกันแบบเร็วนะครับตัวนี้คืออะไรงูขาวงูดำงูเทานะครับทำได้ทุกรูปแบบนะครับอ่ะ Mythic Spider ยังอยู่เนาะ Mythic Spider นะครับเราพูดไปหลายรอบแล้วนะครับ Mythic Spider เป็นตัวที่ต่อยอดได้ดีมากนะครับดีมากจริงๆคือเอาไปทำพวกเอ่อ Mythic Potion อะไรพวกเนี้ยนะครับอ่าสวยงามนะครับผมอ่ะตัวนี้ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่ะตัวต่อไป Banana อันนี้มาใหม่อ่ะอันนี้มาใหม่โอเคอันนี้คือ Banana นะครับผมอ่า Banana ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สีสวย สีลายแปลกลายดีมากเลยดูให้ลูกค้าดูนะฮะตัวนี้ลายแปลกลายดีสีสวยมากนะครับผมโอเคตัวนี้เอากลับบ้านได้เลยนะครับหัวส้มด้วยเนาะอ่ะตัวนี้ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ โอเค อ่ะ โอเค เราอัปเดตงูปี สองพันยี่สิบเอ็ด แค่นี้เลยกันนะครับ เราเลื่อนไปเลยเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ โอเคครับ ตัวแรกที่เราจะเปิดให้ลูกค้าดูนะครับ อ่ะ ตัวแรกคือ อันนี้ก็ได้ อ่ะ อันนี้คือ บี บี จี เอช ไอ นะครับ จี เอช ไอ บี บี นะครับ ก็เป็นสามยีนเนาะ จี เอช ไอ Pastel Spider นะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวผู้ แต่ว่าเรามีตัวเมีย อันนี้ อันนี้ให้ดูแบบเร็วๆนะ อันนี้คือตัวที่ลอกคราบแล้วนะ ใกล้ที่จะพร้อมกลับบ้านแล้ว ตัวเมีย ตัวเมียอยู่ไหนเอ่ย ตัวเมียเนียนมากเลยนะ ตัวเมียเขม่าน้อยนะครับ อ่า เป็น จี เอช ไอ บี บี เหมือนกันนะครับ นี่ ตีเป็น จี เอช ไอ บี บี มาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัวเมียนะครับผม ราคาตัวเมียอยู่ หมื่นหกพัน นะครับ ตัวผู้อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ราคาค่อนข้างจะถูกนะครับผม โอเค อ่ะ เรามาไล่ดูงูน้ำกันดีกว่านะครับ อันนี้เข้าเรื่องแบบหลักๆเลยงูน้ำของเรานะครับ นี่คืองูน้ำของเราทั้งหมดนะครับ ณ ตอนนี้คือมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆแหละ แต่ตอนนี้เหลือค่อนข้างน้อย แต่ว่าตรงนี้เป็น popular อยู่เนาะ อ่า ผมแนะนำตัวแรกเลยแล้วกัน ตัวแรกเป็นงูในกลุ่มตระกูล Platinum Complex นะครับ วันนี้เรามาพูดถึง Platinum Complex คืออะไรที่เอาไว้ทำงูสีขาวนะครับ มีตัวไหนบ้าง Mythic อ่าโม บัตเตอร์ เลสเซอร์ ลุโซ โอ้ หลายตัวเลย แบมบู แต่วันนี้เราจะเอาสามจตุรเทพด้วยกันนะครับ สามจตุรเทพในการทำงูขาวก็คือบัตเตอร์ เลเซอร์ แล้วก็โมฮาวีนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่สองตัว ก็คือบัตเตอร์กับโมฮาวีนะครับ อ่า นี่ ผมอยากให้ดู ลายมันสวยมาก อ่ะ ขออนุญาตนะครับ แกะนิดนึงนะครับ วันนี้ถือกล้องคนเดียวแล้วไม่ได้เอา GoPro มาด้วย นี่ iPhone นะครับผม เรียวๆเลยนะครับ เห็นสีแบบชัดเจนแน่นอน อันนี้คือโมฮาวีนะฮะ นี่ ยังมีไข่แดงติดอยู่เลยสายสะดือนะฮะ นี่นะครับ โมฮาวีตัวนี้ลายสวยมาก อ่ะ อยากให้ลูกค้าดู ลายสวยมากๆนะครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทตัวผู้นะ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ตัวผู้นะครับ จองมัดจำนะครับ แค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อ่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ป่าววะ อ่า ใช่ใช่ถูกแล้ว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอ้งงนะครับผม ก็สามารถเป็นเจ้าของเจ้าตัวนี้ได้นะครับ แล้วจ่ายอีกทีก็คือนู่นเลยนะครับ เดือนหน้านะครับ ก็ตีไปจนกว่างูจะพร้อมนะครับ นี่ถือว่าตัวใหญ่นะเนี่ย เกิดมาถือว่าตัวใหญ่นะฮะ ลายอยากให้ดูลายนะครับ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวมันหลุดเองนะครับ ใส่สะดุงใส่สะดือนะฮะ อ่า ไข่ไข่แดงนะครับผม ลายสวยมากนะครับ ตัวนี้ โหเนียนกิ๊บๆเลย โอเค อันนี้คืออะไรทำงูขาว งูเทา งูดำนะครับ ทุกสายนะครับ ทุกสายเลยนะครับผม เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เป็นเพศผู้ด้วยนะฮะ อ่ะ โอเค อันนี้ผมขออนุญาตแงบไว้นิดนึง เดี๋ยวมาปิดล็อกอีกทีหนึ่งอ่ะ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ก็หนีตัวไหนไม่พ้นนะครับ ก็จะเป็นตระกูลบัตเตอร์เนาะ บัตเตอร์ผมมีอยู่สองหน่วยนะครับผม อ่า เป็นบัตเตอร์นะครับ เป็นบัตเตอร์ทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้เป็นบัตเตอร์ทั้งคู่เลย บางคนก็มองเป็นเลเซอร์นะครับ แต่พ่อแม่เป็นบัตเตอร์อ่ะ อ่ะ มันสีใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะ เลือกเอาเองเลยกันว่าชอบตัวไหนนะครับ อะไรทำงูขาวนะครับ อ่า มีให้เลือกสองตัว คนละคอกนะ คนละคอกสีก็จะแตกต่าง บางคนก็จะมองว่าตัวนี้เป็น lesser ตัวนี้เป็น butter อ่ะแล้วแต่คนมองนะครับ นี่นะครับ สวยไหม นี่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  สวยงามนะครับผม สวยงามนะครับ นี่นะครับ โอเค นี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ สวยกิบกิบคือลายแม่งดีมากเลยนะ ไอ้ลูกงูชุดนี้ครับ ผมชอบมากเลย พวกนี้เกิดจากพ่อแม่ที่มันเป็นเบลด้วยนะครับ เป็นเบลขาหนึ่งนะ โอเค นี่นะครับ สวยมาก โอเค เรามีอยู่สองตัวนะ อันนี้เปียกๆเลยนะ อันนี้แบบมาแบบเปียกๆเลย ราคาเท่ากันครับ ห้าพันห้าร้อย บาท เป็นเจ้าของในราคาเงินดาวนะ ง่ายเหมือนรถเลยนะฮะ ในราคาเงินดาวเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอนเข้ามา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คุณเป็นเจ้าของทันทีนะครับผม แล้วรออีกหนึ่งเดือนคุณก็จ่ายที่เหลือนะครับ มันสบายกระเป๋ามาก คือมันมันค่อนข้างที่จะชิวๆอ่ะ ก็คือลูกค้าไม่จำเป็นต้องจ่าย ไม่ต้องจ่ายตูมเดียว หรือว่าใครแบบว่า เฮ้ยพี่ผมขี้เกียจมานั่งจ่ายหลายรอบจ่ายตูมเดียวเลยได้ไหมเพราะราคามันไม่ได้สูงมากจ่ายตูมเดียวเลยได้ครับ ยินดีนะ <laughs> ยินดี ร้านก็จะได้หมุนแบบชิวๆนะฮะ อ่ะ ตัวต่อไปเลยกันนะครับ ตัวต่อไป อ่า เมื่อกี้เราพูดถึงสายขาวไปแล้ว เดี๋ยวเรามีตัวขาวให้ดูเลย อันนี้มีตัวขาวอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราให้ดูตัวที่ราคาไม่เกินหมื่นก่อน ตัวนี้คือบานาน่านะครับ บานาน่าตัวนี้คลาสสิกอยู่แล้วนะครับผม ที่จริงมาทั้งหมด สามถึงสี่ ตัวนะครับ ตอนนี้เราเหลือตัวสุดท้ายนะครับ ใกล้จะลอกคราบแล้วแหละ นี่นะครับ อันนี้คือบานาน่านะครับ นี่ สีตัวนี้ออกส้มมากเลย อยากให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ย อันนี้คือเข้าคาบอะขนาดเข้าคาบนะ ตาขุ่นคักเลยนะ แต่ดูลายดูสีเขาดิ เห็นไหม กิฟเลย สวยมากนะฮะ ลายสวยมากนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ มัดจำก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ คำนวณดูเลยว่าเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ แค่นี้นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ตัวนี้คือบานาน่า บานาน่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่กำหนดเพศในโครโมโซมยีนเนาะ ไปใส่กับตัวไหนนะครับ ก็ถ้าตัวไหนไม่ติดบานาน่าเนี่ยจะจ่ายลูกเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับ อันนี้คือความสามารถพิเศษเลยนะ แล้วคนต้องใช้นะ คือหมายถึงว่าฟาร์มทุกฟาร์มเนี่ยต้องมีบานาน่าติดไว้เป็นพ่อพันธุ์นะ คือคิดอะไรไม่ออกเนี่ยโยนบานาน่าอย่างเดียวเลยครับ ตระกูลยีนเดียวเนี่ยโยนบานาน่าอะไรก็สวย อร่อยหมดทุกอย่างนะครับผม ต่อยอดได้กว้างมากนะครับผม แล้วก็ผมว่าทุกบ้านอ่ะ เกือบทุกบ้านต้องมีบานาน่าติดไว้นะ คือมันเป็นมาตรฐานของวงการงูบอลไปแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเป็นตัวที่เออโอเค ผสมดีจ่ายลูกสวย ความต้องการตลาดสูงนะครับผม อ่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นตัวไหนดี อ่ะ เรามาเป็นสาย อันนี้เป็นสายพวกทำ อ่า ทำสีสันลวดลายนะ สายเวนเฮนนิ่งนะครับ ตัวนี้คือเอนชี่ตัวเมีย อ่า ตัวนี้ตัวเมียนะครับ ราคา หกพัน นะครับ ไอตัวบานาน่าเจ็ดพัน เจ็ดพัน เจ็ดพันห้า เนาะ นะฮะ ตัวนี้คือเอนชี่นะครับ นี่เฟรมเอนชี่เห็นไหมเอนชี่ตัวเมียนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาท ตัวนี้ตัวเมียนะ ตัวเมีย เอาไปต่อยอดทำเบนลายกว้างๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พัฒนาสี ให้สีมันสดใสขึ้นคมขึ้นนะครับผมเกลี่ยสีได้เนียนขึ้นสว่างขึ้นนะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวอะไหล่นะครับ ซึ่งมันตอบโจทย์เลย คือเป็นงูยีนไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วเป็นตัวเมียก็จะลงตัวในการเอาไปต่อยอดเลย เอาง่ายๆเลย banana ใส่กับตัวนี้โคตรสวย เป็น banana เอนชี่นะครับ จะเคลียร์ทำให้ banana ไม่มีจุดอ่ะสมมุติว่าใครอยากได้เป็นคู่เนาะ ก็ใส่ได้สบายๆนะครับผมอ่ะตัวนี้เป็นเอนชี่นะครับ ราคา หกพัน ลูกค้าดาวเพียง สามพัน บาทเท่านั้น จ่ายตังค์เพียง สามพัน บาทคุณเป็นเจ้าของงูทันทีเลย โอเคนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับ เราไล่ไปเลย ตัวต่อไปเป็น Spider Ghost ที่จริงตัวนี้เราพูดตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้ว แต่ว่าอ่าตอนแรกมีคนติดต่อมาเยอะ แต่ขอต่อราคาผมไม่ขายนะ คือเอาจริงๆคือสาย Ghost เนี่ยในปีนี้ค่อนข้างจะมาแรงนะ แล้วหายากพอสมควร ผมผมก็เลยไม่ให้ใครต่อเลยนะครับ ตัวนี้แล้วราคาผมเปิดไว้โคตรถูกอ่ะคือ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าลูกค้าไปทำเองนะ Ghost นี่ต้องตี Het นะครับ กว่าจะได้เป็น Spider Ghost มันใช้เวลานานมากเลยนะอ่าก็ตัวนี้เป็นยีนเด่นผสมกับยีนด้อยนะครับ ต้องไปต่อยอดตี Het นะครับ เท่ากับว่าตัวนี้เป็น Ghost ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็คือตี Het มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้ตี Het ดิเป็นตัวเต็มมาให้เลยนะครับผม Spider Ghost นะครับ สีก็จะเนียนๆเคลียร์ๆแต่ว่าตอนนี้มันยังเห็นสีไม่ชัดหรอก เพราะว่างูมันเข้าคราบเนาะ คือยังไม่ลอกคราบแรกเลยครับ ความชัดความคมของสีสันนะครับ ก็จะออกไม่ชัดมากอ่ะ ก็เป็นว่า แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับผม อ่า อ่านี่ปิดยากเดี๋ยววางไว้ก่อนด้วยกัน โอเค ตัวต่อไปเป็น บี บี Ghost นะครับ มันคือต่อยอดจากตัวเมื่อกี้นี้มานะครับ บี บี Ghost คือ Pastel Spider Ghost นะครับ เป็นสามยีนเนาะ นี่ อลังการงานสร้าง น่าจะใกล้ลอกคราบแล้วครับ สีมาแล้ว สีเริ่มสดใสแล้วดูดิ นะฮะ บี บี Ghost นะครับผม โอเค ราคาผมเปิดอยู่ หมื่นสองพัน นะครับ ถูกนะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็น บี บี Ghost นะครับ Pastel Spider Ghost นะครับ งูสามยีน ที่เป็นยีนที่มี Recessive ยีนในตัวให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคานี้ผมถือว่าถูกนะ อ่า โอเค อยากเป็นเจ้าของ หกพัน บาทได้เป็นเจ้าของทันทีนะครับ หกพัน บาทคุณได้เป็นเจ้าของงูสวยๆอย่างนี้ทันทีนะ เอาไปต่อยอดเป็นตัวผู้ด้วย เอาไปพัฒนาสีต่อได้ ใครมี Ghost อยู่นะครับผม อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ ก็กลับมาคลาสสิกนะครับ ตอนนี้เรามี Bell อยู่สองตัวนะฮะ อ่า ตอนนี้เรามี Bell อยู่สองตัวนะครับผม Bell ก็คือ Blue Eye Leucistic นะครับ อ่า นี่นะฮะ ก็คืองูขาวตาฟ้าเนี่ยแหละ นี่นะฮะ โคตรจะน่ารักเลยตอนเด็กๆนะ น่ารักมาก นี่นะ น่ารักไหมทุกคน อันนี้เข้าคาบนะ ตามก็เลยขุ่นนะครับ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนตัวนี้เด็กกว่านะครับ อ่ะ ตายังไม่เข้าคาบเยอะเนี่ยครับ ถ้าจะมองดีๆนะเขามีตาฟ้าเห็นไหม แล้วก็ตาในด้านในเป็นสีแดง แต่ว่าในกล้องมันมองไม่ค่อยเห็นนะ เห็นไหม อ่า นี่นะครับ น่ารักมาก น่ารักเลย น่ารักสุดๆ โอ้ยฉี่มาด้วย น่ารักมากนะครับอ่ะอันนี้คือ Blue Eye Leucistic นะครับสนใจนะครับตัวนี้เปิดราคาตัวผู้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็ inbox เข้ามานะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมัดจำอ่า เก้าพัน ก็ได้ หมื่นหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับผม <laughs> โอเคก็มีประมาณนี้นะครับก็ตอนณตอนนี้นะครับแต่เดี๋ยวก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ตรงเนี้ยครับผมคิดว่าอยู่แป๊บเดียวก็จะหมดนะครับเป็นงูยอดนิยมนะครับแนะนำนะครับใครชอบตัวไหนนะครับเก็บนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังมีลูกงูเยอะอยู่นะเดี๋ยวมาแบบปลายปีครั้งที่แล้วอ่ะโอ้แค่แค่ butter lesser นี่กว่าจะหามาได้แต่ละตัวนี่คือเลือดตาแทบกระเด็นนะครับตอนนี้ยังมีของให้เก็บเกี่ยวนะครับมันเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะฮะก็คือแบบว่าใครอยากเก็บงูก็ตอนนี้ครับมีของให้จัดจำหน่ายอยู่นะครับมากันเรื่อยๆนะครับก็แนะนำครับชอบตัวไหนก็ซื้อเก็บไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมคัดมาแล้วว่าสีสันลวดลายอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีแล้วเป็นตัว popular คือลูกค้าเอาไปทั้งมือใหม่มือเก่านะครับต่อยอดได้สบายๆยิ่งถ้าเป็นมือใหม่นะอยากเริ่มมาเลี้ยงพวกนี้นะครับทุกตัวเนี่ยพัฒนาได้หมดนะครับสบายๆเลยนะครับแล้วก็ทำออกมาร้านรับซื้อคืนนะครับเพราะมันเป็นงู popular ไงแต่ว่าถ้าเราไปซื้องูในในบางตัวที่แบบว่าคนความนิยมไม่ได้สูงมากเงี้ยร้านอาจจะไม่ได้รับเนาะแต่ถ้าเป็นตระกูลชุดเนี้ยนะครับอย่างเงี้ยจ่ายลูกออกมาผมรับหมดนะครับผมสบายๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ดู ตรงที่มีคนจองไว้ด้วยกันนะครับเนี่ยไล่มาตั้งแต่ normal นะครับเยอะมากนะครับเนี่ยพวก butter เนี่ยเขาจองกันไปหมดแล้วนะ butter ตัวมงตัวเมียนะครับเฮดพงเฮดพายนะฮะโอ้ไฟวานิลาเนี่ยสองตัวเนี่ยติดจองพร้อมกันเลยนะครับ จี เอช ไอ ไฟ จี เอช ไอ โมนี่ตัวแปลก จี เอช ไอ วานิลาไฟพาเทลอย่างเงี้ยครับ โอ้โหสีสวยเห็นนะ อ่ะก็ใครอยากเข้ามาดูนะครับก็ตามเข้ามาแต่แนะนำมาครับลงพวกเนี้ยผมลงในไลน์ปุ๊บติดจองหมดนะครับผมอ่ะตัวนี้เนี่ยอย่างเงี้ยลายแปลกๆอย่างเงี้ยครับเยอะนะครับแต่ตระกูลโมพาเทลเนี่ย butter banana อย่างเงี้ยครับ banana เนี่ยตัวดีเลย banana เนี่ยขายแบบแป๊บเดียวหมดนะครับผมอ่ะก็ จองกันมาจนถึงแบบพาเทลอ่ะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเอาเป็นว่าใครอยากมีชื่อใน list ป้ายแดงตรงนี้นะครับ นี่นะครับมีเนี่ยอันนี้ตัวขาวนี้เพิ่งไปตอนเช้านี่ครับตัวขาวอ่ะ ใครอยากมี list ในชื่อตรงนี้นะครับเรายังมีให้จับจองนะตอนนี้นะครับด่วนนะครับผมอ่ะราคาค่อนข้างสบายกระเป๋านะครับอ่าโอเค ใครสนใจนะครับก็ add ไลน์เข้ามานะครับเป็นไงบ้างครับโอ้โหก็ถือว่าไม่ไม่ ไม่น้อยนะไม่น้อยนะแต่ที่จริงมันเยอะกว่านี้มากๆนะครับตอนนี้มันก็ไปกันค่อนข้างจะเยอะแล้วนะฮะก็เป็นว่าใครสนใจนะครับอยากดูอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับ add เข้ามาที่ ไลน์นะครับอ่ะตรงนี้เลยนะครับผมสามารถกดจองกดซื้อกดทุกอย่างนะครับ add ไลน์แล้วทักมาคุยกับผมได้เลยนะครับแคปรูปตัวที่ท่านสนใจ ในในเมื่อกี้เนี่ยในวิดีโอเมื่อกี้เนี่ยเราก็ทักเข้ามาถามนะครับหรือบอกชื่อก็ได้เดี๋ยวเราส่งรูปกลับไปให้ใหม่นะครับเราให้คุณเลือกอีกทีหนึ่งนะครับว่าคุณชอบตัวไหนนะครับผมอ่ะกดจองกันเข้ามานะครับมัดจำแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมราคาดีๆแบบนี้นะครับผมว่าไม่ได้มีบ่อยๆนะครับปีละครั้งเท่านั้นนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วใครสนใจก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็กดแอดนะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับบ๊ายบาย